หมดละรถไม่เหลือเฮียอะไรละ
เหลืออีกคันหนึ่งพี่ตรงหน้าประตูอะต้องไขอะคันหนึ่ง
ตรงไหน
หน้าประตูพี่
โอ้
มอเตอร์ไซค์ ดูเลยเผื่อมันยังมีคนเอามาซุกแล้วอีกคันหนึ่ง วิ่งดูรอบบ้านกัน เดี๋ยวดูก่อนพี่เพชรเขาขับจอดไปไหน มีทั้งหมดสองคัน เรือมีสองลำ มีท้ายเกาะลำหนึ่งแล้วก็ เวิร์งคันลำหนึ่งไม่รู้ไปไว้ไหนแล้ว อ๋ออยู่เกาะหมดเลยพี่สองลำเดี๋ยวผมข้ามผมว่ายน้ำข้ามไปเอา
สองลำเลย
ใช่
ที่ได้มอไซค์ละ
ไอ้โคตรง่ายเลยพี่
ไขอ่ะพี่
พี่โอเล่บอกเจอรูอะไรก็ง่ายไปหมดใช่ไหม
ใช่ ขอแค่เจอรู
ถ้าไม่เจอรูก็ ไม่เจอรูก็ยัดไปเถอะ
เจอรูก็เคลียร์บ่อยหน่อย